ไต่ฮงโจซือหรือพระไต่ฮงกง เป็นพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมในประวัติศาสตร์จีน ได้ก่อตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยยากไร้ และเป็นที่พึ่งพิงของผู้ตกทุกข์ได้ยาก จนได้รับการยกย่องให้เป็นนักบุญแห่งจีนแผ่นดินใหญ่ และด้วยศรัทธานี้จึงได้ก่อกำเนิดวิหารไต่ฮงกงโจซือขึ้น ณ เมืองสกลนคร วิหารไต่ฮงกงโจซือเป็นหลังใหม่ที่สร้างแทนหลังเดิมซึ่งทรุดโทรม มีความสูงของวิหาร 19.35 เมตร กว้าง 25.60 เมตร และมีความยาว 37.50 เมตร ก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนร่วมสมัย ที่ถ่ายทอดความศักดิ์สิทธิ์ผ่านทุกเสา ทุกลายแกะสลัก และทุกสีสัน ผสมผสานกันระหว่างหินยานกับมหายาน ไม่เพียงเป็นที่สักการะเท่านั้น ที่นี่ยังเป็นงานศิลป์ที่นักท่องเที่ยวสามารถมาชื่นชมและบันทึกความประทับใจได้
ผสมผสานแล้วครับ โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่าง หินยานกับมหายาน เมืองไทยเราเนี่ยนับถือหินยานเนาะ แต่ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่น ฮ่องกงไต้หวันเวียดนามพวกนี้เขาเป็นมหายาน มหายานก็คือไม่ยึดติด แต่เฉพาะสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ สามารถพัฒนา ให้มีความเชื่อศรัทธาในเรื่องอื่นๆได้ด้วย เพราะฉะนั้น มหายานก็จะมีพระพุทธเจ้าขึ้นมา3พระองค์ นะครับ ซึ่งแต่ละองค์ท่านก็จะมีเดชานุภาพที่แตกต่างกัน
วิหารไต่ฮงกงโจซือ จึงเปรียบเสมือนแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม ศูนย์รวมใจของผู้มีจิตศรัทธา กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันประกอบด้วยพระพุทธรูปประธาน3องค์ ได้แก่ พระอมิตาภพุทธเจ้า ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและความสงบ พระศรีสักยมุนีพุทธเจ้า ผู้เสริมสร้างปัญญา และพระไภสัชยคุรุไวทูลพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ โดยมีองค์พระศรีอริยเมตไตรอยู่ด้านหน้า และองค์ไตฮงโจซืออยู่ตรงกลาง พร้อมด้วยเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ที่อยู่ภายในวิหาร นอกจากนี้ยังได้รับเมตตาจากพระครูปลัดอุดมวัฒน์ พระอาจารย์ปกรณ์กันตวีโรเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาแด่น มีจิตศรัทธานำต้นไม้มงคลมาปลูกเพื่อตกแต่งภูมิทัศน์ พร้อมด้วยต้นมะขามล้มยืนที่เป็นปริศนาธรรมสอนให้รู้ว่าล้มได้ก็ลุกได้
องค์หน้าเนี่ยที่เราเห็นนี่คือพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งคิดว่าในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย จะเป็นยุคที่ คนทั้งโลกมีความสุข มีสันติสุขมีสันติภาพ แล้วก็ที่เป็นปริศนาธรรมที่สุด ก็คือ ต้นมะขาม ล้มยืน สอนให้เรารู้ว่า ล้มได้ลุกได้
บริเวณโดยรอบวิหารแห่งนี้ยังมีเสามังกรที่มีความสูงถึง 24 เมตร สูงที่สุดในภาคอีสาน จะอยู่ตรงข้ามกับศาลาแปดเหลี่ยมด้านหน้าวิหาร ผู้ที่มากราบไหว้เชื่อว่าเป็นการเสริมพลังที่มีอยู่รอบทิศ นอกจากนี้ยังมีภาพเขียนตรอกเยาวราชที่ผนังตึกด้านข้างวิหาร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกลิ่นอายวัฒนธรรมจีนที่ย่านการค้าที่มีชื่อเสียง
ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน คือ คนจีนส่วนใหญ่ก็จะมา สถานที่แห่งนี้นะเพราะว่า เราเพิ่งจะมีพระพุทธเจ้า3พระองค์ เราเคยไปไหว้แต่ในต่างประเทศไปแต่เมืองจีนนะ อย่างพี่ไปบ่อยแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเรายังก็ไม่เคยเลยแล้วก็อยากมาไหว้พระพุทธเจ้า3พระองค์ซึ่งคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ในสำหรับในจังหวัดของเราซึ่งมีแห่งนี้แห่งเดียวมีสุขมีความสุขมีความสุขในการที่เราได้มาไหว้มาสักการะ
ประทับใจมากค่ะสมกับคำล่ำลือค่ะ และที่นี่เนี่ยเป็นวิหารที่ใหญ่กว้างขวาง โอโถง อากาศดีตอนที่ดิฉันมาขอเหรอคะดิฉันขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ สามารถที่จะอยู่กับลูกกับหลานได้เป็นนานๆค่ะ ตอนนี้ 73 ปีแล้วค่ะ
ความศรัทธาที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่ที่การสักการะ แต่คือการส่งต่อความเมตตาช่วยเหลือและแบ่งปัน ซึ่งวิหารไต่ฮงกงโจซือ เมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร แหล่งท่องเที่ยวทางจิตใจที่รอให้คุณมาสัมผัส